ครับสวัสดีครับ วันนี้ตาได้คำตอบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับ แต่ก่อนเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนตาก็ได้ยินแต่ข่าวว่า ลุงป้าจะไปอยู่วังเยี่ยมจริงไหม อืม ลุงป้าจะไปอยู่วังเยี่ยมวังเยี่ยมจริงไหม ตาก็ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่เมื่อเช้านี้วันนี้ตาตอบได้นะครับ ตาคุยกับป้าเมื่อเช้าบอกว่า วันนี้ ป้าลุงนะครับ โอมน้ำมนต์นะครับ จะไปวังเยี่ยมนะครับจะไปวังเยี่ยม ตาก็เข้าใจนะครับ ตาเข้าใจ ก็ไป ไปก็ดีนะครับไปก็ดี ดีเพราะอะไรครับ ดีเพราะเราอยู่ที่เดิม มันมีแต่ปัญหานะครับ มีแต่ปัญหาทุกวันทุกวันนะครับ เรายอมห่างไกล ห่างไกลบ้างนะครับห่างไกลบ้างนะครับอืม เพื่อให้คนที่อิจฉาเราริษยาเรา เออ ผิดใจขวางหูขวางตาเราเขาจะได้เบาลงนะครับเขาจะได้เบาลงนะครับเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออนี่นะครับ เขาถือว่าเขาเป็นคนชนะนะครับ แต่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ แต่ที่ตาคิดนะครับในความคิดของตา ที่ป้าลุงเข้าไปนะครับ เขาก็ไม่ได้ไม่ได้หนีปัญหาไม่ได้หนีคดีนะครับ คดีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปัญหาเพียงแค่ว่า ไปให้มันให้มันสงบจิตใจความคิดนะ ไปพบเพื่อนใหม่ไปพบเพื่อนเก่า ไปคุยกัน สร้าง บ้านใหม่ทำบ้านใหม่ อยู่กัน กระต๊อบเล็กๆ ถ้าหากมีความสุขใจแล้วอยู่ได้นะครับอยู่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีบ้านใหญ่โตมโหฬารนะครับ คนเรานะครับ ความสุขมันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความพอใจนั่นแหละคือความสุขครับ ถ้าหากอยู่บ้านใหญ่โตไม่มีความสุขใจ นั้นก็เป็นทุกข์นะครับเป็นทุกข์ เหมือนทุกวันนี้นะครับเหมือนทุกวันนี้นะครับ มีคนมาเยอะแยะแต่ละวันละวันมาดู องค์ปู่ปริจิตรมาหาลุงพลมาให้กำลังใจ นะเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว อะไร ถามหาตลอดไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเจ้าหน้าที่อะไรบ้านเมือง ต้องมาหาลุงนะครับ ลุงแทบรับไม่ไหวนะครับแทบรับไม่ รับไม่ไหวนะครับ ทีนี้ลุงปลีกตัวออกไปนะครับ ปลีกตัวออกไป ไปบ้านพ่อนะครับไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นนะครับไปบ้านพ่อตัวเอง ที่เรารักเราเคารพพ่อแม่นะ ตาเห็นดีด้วย เห็นดีด้วย ที่ลูกไปอย่างนั้นนะ เห็นดีด้วย เพราะอะไร พ่อแม่เขา ให้ความคิดให้ความอบรมเขาพูดมาแล้วลูกเขาทำตามเชื่อตามพ่อแม่ คนนั้นจะเจริญนะครับ เจริญนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ ตรงที่บ้านเขาอยู่ทุกวันนี่ล่ะ ตาก็ดูแลไปนะครับ ตาก็เป็นพ่ออีกคนหนึ่งนะครับ จะต้องดูแลบ้านให้เขา ดูแลบ้านให้ลูก ถ้าเขาย้ายไปจริงๆคดีมันจบเขาย้ายไปจริงๆ ตาก็จะ เข้ามาเป็น เป็นตัวแทนบ้านของลูกเองนะครับ คือเพราะอะไรเพราะลูกไว้วางใจพ่อนะครับทั้งลูกเขยลูกสาวนะครับ เขาเข้าใจ เข้าใจใน ในในความรู้สึกของพ่อ อืม นี่คือคือปัญหาเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะครับผ่านพ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไปอยู่นะครับไปแต่กายนะครับ ไปแต่กายนะครับ ส่วนใจเขา ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ตรงนี้จริงๆบริษัทยังตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แอดมินอาจทำงานตรงนี้นะครับเขาก็โทรมาสั่งงานได้นะครับโทรมาสั่งงานได้ของมาส่งได้เหมือนเดิมนะครับ อ ของอะไรก็มาส่งได้เหมือนเดิม เราไม่ได้ยกบริษัทมนโอมโฮมซับไปที่วังเยี่ยมนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้คุยกันนะครับยังไม่ได้พูดกันคุยกันเราขายตรงไหนก็ได้นะครับ เราตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ แอดมินเขาทำงานเองนะครับแอดมินเขาทำงานเอง แต่ส่วนเรื่องอีกหลายๆเรื่องนะครับ ที่มันยังค้างคาใจนะครับ นี่แหละตาถึงได้พูดว่า ถ้าหากใครเป็นลุง เป็นป้านะครับ สติไม่ดีนะครับ เป็นบ้าเป็นประสาทไปนะครับ จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นบุคคล ในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นคนอะไร ต่างๆนานานะครับ ปัญหาทุกสารพัดนะครับ มรสุมพายุ มันจริงๆนะครับ อนาคตเราไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นไปยังไงนะครับ แต่ตาก็ยังยืนเคียงข้างลูกเสมอนะครับ อืมถึงแม้ว่าตาจะไปไม่ไปก็ตามนะครับ อืม ตาก็ยังยืนความถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ ความยุติธรรมความถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกไปนะครับถ้าลูกไปไปแล้วได้ดีไปแล้วได้ดีมีสุข ก็ขออนุโมทนานำอนุโมทนาด้วยนะครับ ถ้าไปแล้วไม่ดีกลับมาได้นะครับบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้ว่ากันนะครับ เราไม่ได้ว่ากัน จะอยู่ไหนก็อยู่ได้ ขอแต่ให้ลูกมีความสุข มันมันตรงนี้ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของ ของสางเท้าหน้า สามีนะครับคือเป็นเป็นสางเท้าหน้านะครับ เราเป็นภรรยาต้องเป็นสางสางเท้าหลังเดินตามนะครับเดินตาม เดินตาม ถ้าเขาพาเราดีเราก็ดีนะครับ ถ้าสางเท้าหน้าพาไปตกหลุมเราก็ตกหลุมนะครับ มัน อันนี้มันเป็นนะครับมันเป็นนะครับ อืม มันเป็น แต่ตาก็ดูแล้วนะครับดูแล้ว ระหว่างระหว่างสองคนนะครับก็ มันก็พอไปกันได้นะครับพอไปกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากมีใครคนใดคนหนึ่ง อืมระหว่างสองคนนะครับอืม ระหว่างสองคนนะครับ ลงเอยกันด้วยดีนะครับ แล้วครอบครัวเขาจะดีกว่านี้นะครับ มีการให้อภัย มีการขอโทษมีการให้อภัย ตาคิดว่าครอบครัวลุงป้าต้องดีกว่านี้แน่นอนนะครับ ถ้าลุงไปอยู่ตรงนั้นก็ดีอีกอย่างนะครับ มันก็ที่ก็มีโฉนดมีนสสาม ไม่ไม่ได้อยู่ป่าสงวนเหมือนบ้านเราเนาะ เหมือนบ้านเรา แต่ถ้าบ้านเรา หากไม่มีคนหาเรื่องไม่มีคน คอย อะไร คอยฟ้องร้อง มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่บ้านกกอกมันมีปัญหาเยอะนะครับ เหมือนที่ตาได้เคยพูดไว้ว่า มันถูกสาปแช่ง มันถูกสาปแช่งบ้านกกอก ใครจะดีกว่ากันไม่ได้นะครับ มันเหมือนเหมือนโดนคำสาปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ